ไม่น่าเชื่อนะฮะดิฉันทำมาตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวันนี้เนี่ยฮะแป๊บ
ครับ โอ้โห
สิบสองปีแล้วเหรอ
เดียว สิบสองปีเจ๊
จริง โอ้โ
โอ้แม่เจ้า
แหม่ม
หนะฮะ
เดี๋ยววันนี้เจอกันนะฮะแล้วเชื่อว่าวันนี้เพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการก็คงมากันพรึบพรึบพรึบ
ก็เราก็ไม่ได้เชิญอะไรให้เป็นทางการแต่ว่าใครจะมาก็มานะฮะแล้วก็สำคัญก็คือฝากบอกเลยนะฮะบรรดา
มาการมาการ อืม
พี อาร์ ค่ายบันเทิงค่ายหนังค่ายละครค่ายเพลงค่ะ
ฮะ
ไม่ขอเอาดอกไม้ค่ะกินไม่ได้
เออ
คอนเซ็ปต์ชัดเจนไหม
เออ
ไม่เอาดอกไม้ค่ะขอเป็นของกินค่ะข้าวสารอาหารแห้งก็ยังดีกว่า
แล้วเอาอะไรฮะ ของกินอย่างเดียว
พูดเล่นนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับ ตอนนี้ก็ถามกันมาเยอะเพราะว่าผู้ประกาศพิธีกรรายการในบรินายทีวีนี่ก็ใส่กันแล้ว โดยเฉพาะรายการเรานี่ก็วันนี้ก็ใส่มาวันแรกนะครับสำหรับเสื้อนะครับ เฉลิมพระเกียรตินะครับ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ก็เป็นประจำทุกปีเนื่องในวันเกิดนายเอนเตอร์เทนเนี่ยก็จะจัดทำเสื้อพิเศษปีนี้ก็พระราชทานพระบรมราชานุญาตนะครับ
ใช่
ให้อัญเชิญนะครับ พระสาธิสลักษณ์การ์ตูนนะครับ สมเด็จพระเทพเนี่ยมาปักอยู่ที่เสื้อนะครับ ก็จำหน่ายราคาตัวละห้าร้อยบาท แล้ววันนี้สำคัญด้วย เปิดจองวันแรกคุณผู้ชม
วันแรกที่เซเว่นอีเลฟเว่นขณะนี้นะฮะชาวไทยทั้งประเทศได้เริ่มจองแล้วนะฮะยอดเมื่อตอนหกโมงเช้า
นะ
สองร้อยสามสิบสองตัว
เพิ่งเปิดเนี่ยนะ
เร็วมาก เพิ่งเปิด
ออนไลน์กันออนไลน์กันทุกวินาทีเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีจำนวนจำกัดสั่งได้แค่เจ็ดวันเท่านั้นวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดถ้ารีรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรออาจจะไม่ได้ค่ะ
ก็ถูกสิ
นี่คือเซเว่นทุกสาขาทั่ว
ทุกสาขา
ทั่วประเทศนะฮะ
ประเทศไทย
เลย
แปดพันเก้าพัน
เอาล่ะ
สาขาใกล้บ้านรีบเข้าไปจองนะฮะ
อ่า
บอกได้เลยค่ะราคาตัวละห้าร้อยที่สำคัญก็คือรายได้ทั้งหมด
อ่า
ต้องบอกแบบนี้ว่าทั้งหมดนะฮะคุณผู้ชมเราจะทูลเกล้าถวายสมเด็จพระเทพผ่านมูลนิธิสมเด็จพระเทพพระราชสุดาครับเพื่อซึ่งมูลนิธินี้เนี่ยเขาเนี่ยนะฮะเอาเงินไปช่วยน้องๆอย่างเช่นลูกของทหารตำรวจ
อ่าฮะ อ่า
อืม
ที่เสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่ในชายแดนอย่างเงี้ยพระองค์ก็ส่งเข้าไปเลี้ยงดูเด็กๆนั้นส่งเรียนจนเรียนจบเพราะฉะนั้นเงินทองเนี่ยจะเอาไปต่อยอดในการพัฒนาเด็กพัฒนาเยาวชนของชาติ
อ่า
มีเพื่อนถามมาเหมือนกันบอกว่าหนึ่งคนสามารถซื้อได้ทุกแบบทุกไซส์คือคือซื้อได้ทุกไซส์ใช่ไหม
ทุกไซส์เลย
ทุกตัวเนี่ยไม่มี
ทุกสาย
คือจะจองกี่ตัว
ไม่มีจำกัดใช่ไหม
ไม่
คือจะจองกี่ตัว
โอ
จำกัด
ก็จองไปได้เลยเมื่อ
เค
แล้ว
วานนี้ผมย่องเข้าไปในเซเว่นนะ
เออ
ผมก็ลองถามพนักงานเซเว่นดูซิเฮ้ยแปดพันกว่าสาขาจะรู้เรื่องไหมพี่พี่พี่เสื้อเสื้อเสื้ออ๋อเสื้อในเอนเตอร์เทนใช่ไหมคะ
เออเลิศเลิศ
อ่าตอนนี้เนี่ยเขารับจองวันที่หนึ่งแต่ตอนพี่รับขนมจีบซาลาเปาไปก่อนไหมคะ
<laughs> ยังไงก็เปิดขายพร้อมกันวันนี้วันแรก
วันนี้วันนี้
ก็เที่ยง
เออ
วันแรก
คืนที่ผ่านมาถึงบอกว่าสองร้อยสามสิบสองตัวที่เป็นยอดล่าสุดตั้งแต่ตอนถึงหกโมงเช้าเนี่ยเช็คออกมาแล้วนะฮะ
เออ ครับ
แล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้ที่ใส่มาให้ดูเนี่ย
ฮะ
จะ ห้า เอ็กซ์ แอล จะ หก เอ็กซ์ แอล แล้วจะไซส์ M ไซส์ S แล้วก็มีให้หมด
สี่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  เอ็กซ์ แอล มีสุดท้าย สี่ เอ็กซ์ แอล
อ๋ออ๋อมีแค่ สี่ เอ็กซ์ แอล ค่ะโทษทีค่ะ
สี่สี่หกไม่มีแล้ว
ของเธอของเธอเดี๋ยวเขาทำให้เป็นพิเศษสองคน
อ๋อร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 อ
ไม่มีหก
คือสองไซส์นี้ไม่มีนะ
ไม่แต่ มีถึงสี่ เอ็กซ์ แอล เพราะฉะนั้น S
เออมีสี่เอ็กซ์
เออ
ก็มีให้ดูและที่สำคัญก็คือถ้าอยากจะจองกันเป็นกวน
เออ
เออ
สามสิบตัวโรงเรียนนี้กวนเพื่อนโรงงานนี้ออฟฟิศนี้
เออเออเออ
อืม
ไปสั่งเลยค่ะ
ฮะ
ค่ะ
สั่งได้ทีละสองสามร้อยตัวเขาก็รับค่ะ
สั่งได้เลย
ตายน่ารักจริงๆเลยนะ
แล้วก็ไม่มีแบ่งแยกชายหญิงนะบางปีเรามีแบ่งเสื้อแบบ S ผู้หญิง S ผู้ชาย ปีนี้มาตรฐานแบบเป็นเป็นแบบไซส์มาตรฐาน
ฮะ ก็คือใส่ได้ไม่มีการแยกเป็น slim fit ให้แบบโอ้โหต้องคับต้องติ้วอะไรกันไปเนาะ
เออ ยูนิเซ็กได้หมด
เออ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 
แต่สำคัญ
เลย
เลิศสวยนะเนี่ย
สำคัญมากๆต้องบอกว่า
สวยไหม
สวยสิ
เออ
ต้องบอกว่าแค่เจ็ดวันคุณผู้ชมหนึ่งถึงเจ็ดกันยายนเท่านั้น
จริงๆ
อืม
หลายคนอาจจะบอกเดี๋ยวฉันไปเดี๋ยวรอยาต้องรีรอค่ะ
คือปกติเนี่ยวันงานวันงานของเราปีนี้เนี่ยจัดงาน Birthday Festival ในเทในวันที่ ยี่สิบ กันยาวันเสาร์ใช่ไหมล่ะหลายคนบอกว่าโอ๊ยขอไปดูหน้างานไปสัมผัสเนื้อผ้าให้มันดูแบบ
ฮะ
วันงานถามว่ามีไหมมันมีแต่มันมีนิดเดียว
ไม่ไม่ต้องไปสัมผัสแล้วค่ะอีฉันเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนขี้ร้อนมากนี่ผ้านี่สบายมากมันนิ่มมากเลยนะเธอ
อ่า ก็สบายสิ นี่แล้วจองที่
เออ
เซเว่น อีเลฟเว่น วันที่หนึ่งถึงเจ็ดกันยาแล้วมันจะรู้ไซส์รู้อะไรไม่เห็นของเขามีคุณผู้ชมวัดเสื้อตัวเก่าของคุณอะวัดรอบอกมันเท่าไหร่
เออเออ
แล้วเขาก็มีว่าไซส์ S รอบอกเท่านี้ไซส์ M รอบอกเท่านี้มันพอดีกันเป๊ะโรงงานมาตรฐานคุณ
เออ อ่ะรีบพุ่งกันไปได้เลยนะฮะที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศไปที่บอกกี่สาขานะ แปดพัน
โอ้โหไม่รู้ตอน
เหรอ
เยอะอะเยอะอะจำ
นี้เขาไม่รู้เขางอก
ตาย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 
ไม่ได้
วันนี้อาจจะงอกสองสาขาพรุ่งนี้อาจจะงอก
โอ้โอ้โอ้
อย่ามาถามฉันฉันไม่ใช่เจมส์จิ
อีกสามเราไม่รู้ไง
โอ้
ที่เป็นพรีเซนเตอร์เซเว่นฉันไม่ใช่เจมส์จิ
โอเคโอเค
นี่แต่ข่าวเล่าดีกว่าวันนี้นะโอ้โหต้องไปดูคู่นี้เลยถ้าพูดถึงบอมธนินหลายคนก็นึกถึงข่าวกับน้องโฟกัส
อ่ะจัดไป
ต้อง
อืม
ถ้าพูดถึงริชชี่เธอก็จะนึกกันถึงว่าจมหายไปในใต้คลองบางกอกน้อยแล้วพร้อมกับระเบิดตอนคู่กรรม
ยอมรับว่า ตอนที่สงครามโลกครั้งที่สองฮะก็ต้องยอมรับแบบนี้คุณผู้ชมว่าผู้จัดละครช่างกล้าที่เอา
กับ
สองคนนี้มาเจอกัน
กล้ายังไง
อ้าวก็ผู้ชายกับผู้หญิงสองคนนี้คือน้องบอมกับน้องริชชี่ก็ถือว่าเป็น นักแสดงนำพระเอกนางเอกที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นคนที่แสดงได้แข็งมาก
อ่าเป็นหุ่นยนต์ไงเขาเรียกพระเอก
เป็นหุ่นยนต์
robot
แต่ทีนี้เนี่ยผู้จัดเนี่ยเขาก็เอามาเจอกันแต่ต้องบอกแบบนี้ว่าให้โอกาสน้องเพราะว่าทั้งคู่ก็ยอมรับหรอกว่าการแสดงของทั้งคู่เนี่ยต้องพัฒนาอย่างถึงพริกถึงขิง
เออ โอกาส โอ้
จริง
ฮะอย่างเช่นน้องริชชี่เนี่ยก็บอกเลยบอกว่าทุกวันเนี่ยนะฮะสัปดาห์ละวันเนี่ยต้องไปเรียนการแสดงมีครูมาสอนที่บ้านพี่เอแล้วตัว
โห
อ่า
เองเนี่ยก็ต้องเล่นหน้ากระจกแล้วก็ต้องเล่นให้มันมากขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าอย่างน้องริชชี่ที่เล่นคู่กรรมกับณเดชน์เนี่ยก็ต้องยอมรับอย่างที่เต้นบอกว่านะฮะทันทีที่ระเบิดมาลงที่สถานีบางกอกน้อยบ้าน
อ่า อือ
ก็ตาย
ใกล้อังสุมารินนะนางก็
แทนที่
ไปพร้อมกันหมด
ตายนางก็ตายพร้อมโกโบริไปเลยค่ะ
คือ ในเรื่องโกโบริเนี่ยในชีวิตจริงโกโบริเนี่ยโกโบริตายแต่กลายเป็นเรื่องนั้นเนี่ยโกโบริคือณเดชน์เนี่ยกลับเกิดขึ้นมาเพราะคือเหมือนจะอุ้มทั้งเรื่องทั้งเรื่องแต่อังสุมารินในเรื่องตอนนั้นเนี่ยซึ่งรับแสดงโดยน้องลิชชี่เนี่ยมีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยแต่ในหนังพอฉายรอมาลิชชี่ตาย
อ่า ถูก เสร็จแล้วก็ไปเอกที่มาแถลงข่าวนี่รู้ยังชื่อละครรู้ยัง
รู้เรื่องอะไรเลย
ก้อนหินหรือท่อนไม้ไง
ไม่ใช่
เอาเหรอไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ให้
เอาเหรอ
ไม่ใช่
โอกาสให้โอกาสอีกสักนิดให้โอกาส
อ๋อนึกว่าชื่อละครโอเคโอเคโอเค
เด็กทั้งคู่เนี่ยก็ยอมรับนะฮะทั้งทั้งบอมทั้งริชชี่ก็ยอมรับว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย
อีกหน่อย เออ อืม
ก็เสีย self อยู่เหมือนกันกับฝีมือการแสดงที่ถูกวิจารณ์ว่า
โดนด่าละ
มันเป็น ถ้าภาษา ภาษาเจ๊แหม่มก็ท่อนสูงถ้าภาษาหนูก็ไม้ตีพริกอ่ะ
เออโอ้โหตายแต่ต้องให้โอกาสเขาเหมือนที่เธอบอกจริงๆเออ
ก็อย่างที่บอกให้โอกาสเพราะแค่ปีเดียวแล้วผลงานมีไม่ได้เยอะคือริชชี่มีเรื่องเดียว
ผมนี้นะผมมองงี้นะผมเชื่อนะว่าคนที่ดูแลทั้งน้องลิชชี่และน้องบอมเนี่ยนะที่ผ่านมาพอแสดงเสร็จออกมาแล้วโดนด่าเนี่ย ช่วงปีที่หายไปเนี่ยต้องไปพัฒนา
ครับ
เพราะฉะนั้นครั้งนี้มันจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของน้องทั้งสองนะ
ก็โอกาส
เออ
ถือว่าให้โอกาสแล้วนะ
ก็บอกแล้วไงว่าโอกาสต้องให้แต่โอกาสคงไม่มีทุกครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสเมื่อได้รับแล้วก็ต้องทำให้มันดีนะ
และ แล้วถ้าสมมุติว่าจับมาคู่กันแล้วมันไม่ไปไหนก็พังทั้งคู่เลยนะคราวนี้นะ
ไฟก็อย่างที่พี่บอยบอกไงว่าเขากล้านะ จับสองคนนี้มาเล่นด้วยกันนะคุณ
อ่ะเอางี้ไปฟังหน่อยนะ
ฟังหน่อยฟังหน่อย
ทั้งคู่จะยืนสัมภาษณ์ด้วยกันแล้วจะคุยกันยังไงล่ะ
อ่ะไม่รู้อ่ะเอา
ฟีลลิ่งเขาจะมีแบบอารมณ์ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดูการให้สัมภาษณ์ก็รู้ว่าแววตาหรือว่าลีลาเขาจะเป็นยังไงอ่ะเชิญก่อนฮะ
อ่าอ่าอ่า
ก็อยากจะให้ลองติดตามดูก่อนเพราะว่าอย่างเรื่องของ character ทั้งบอมทั้งริชชี่ก็จะเปลี่ยนไปจากเรื่องที่ผ่านมา
พยายามเต็มที่ค่ะแล้วแบบพี่ๆทุกคนก็ช่วยสอนช่วยให้กำลังใจอะไรเงี้ยค่ะแบบว่าแบบ เขาก็ train ให้เรามาเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็พยายาม หนูจะพยายามเต็มที่ค่ะ
โอ้ยบอมคงยังไม่เก่งพอที่จะที่จะช่วยเรื่อง acting ได้มากมายก็ ส่วนมากเวลาแบบหมดซีนอะไรอย่างนี้สมมติว่าเราเล่นพลาดหรืออะไรก็แบบเหมือนกับให้กำลังใจกันมากกว่าเพื่อที่จะไม่ไม่เครียดเกินไปเนาะ
อ่าก็ต้องให้
อืมก็
ว่าตายแล้ว เอสเอ็ม
ใจ
เอส วันนี้คุณบอยดูผอมจังตาย
เห็นไหมใส่เสื้อตัวนี้เนี่ยนอกจากจะได้ทำบุญแล้วดูผอมด้วย
ดูดูสลิม เมื่อกี้ที่ถามว่าเจ๊แหม่มใส่ไซส์อะไรคะไซส์
เปล่า
M หานี่ M M มาตรฐานมากเลยนะยังเนี่ยใส่สบายมาก
เอ็มมาตรฐาน จะได้จะได้ไปเทียบกันที่ถูกส่วนเราพี่บอยกับผมนี่ใส่
เออ
สี่ เอ็กซ์ แอล
สี่ เอ็กซ์ แอลใช่
สี่ เอ็กซ์แอล นะ
อ่ะไปกันอีกข่าวหนึ่งนะฮะอันนี้ก็เป็นขวัญใจของใครหลายคนเหมือนกันสำหรับน้องหนูนาหนึ่งธิดาตอนนี้ก็ออกมาบอกแล้วนะครับว่างานดกมากจนไม่สามารถที่จะเอาแบ่งเวลาเนี่ยไปทำงานที่เรียนที่ธรรมศาสตร์คณะศิลปะการละครนะฮะก็ตอนนี้อยู่ปีสี่แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็บอกว่าก็กังวลอยู่เหมือนกันเพราะว่างานมันเยอะและที่สำคัญก็คือแม้ว่าตัวเองจะเรียนละครเวทีเล่นละครเวทีพอสมควรเนี่ยแต่การเขียนบทละครเวทีมันไม่ได้ง่ายอย่าง
ฮะ อ่า อ่า เออ
ใช่
ที่ใครหลายคนคิดตัวเองเป็นนางเอกอะแต่คนแสดงกับคนเล่นเนี่ยนะมันคนละอันกัน
นางเรียนอะไรคณะอะไร นางเรียนคณะ
นางเรียนศิลปกรรมสาขา
ศิลปะ
อ๋อศิลปะ
ศิลปะการละคร
ศิลปะการละคร
อ๋อเอกการละครแล้วทีนี้มันก็ต้องมีการเวิร์กช็อปมีการวิชาเขียนบงเขียนบทไง
ใช่
ใช่
ทีนี้การแสดงกับการเขียนไม่เหมือนกันไหม
น้องบอกว่าโอ้โหมันคนละแบบเลยคือจะเอาวิธีคิดของนักแสดงมาคิดแบบคนเขียนบทไม่ได้เพราะคนเขียนบทก็ต้องคิดเยอะกว่านักแสดง
เออ อืม โอ้มันต้องรู้มันต้องรู้ตัวละครทุกตัวว่าตัวนี้มันจะเดินเรื่องไปยังไงอีกตัวหนึ่งจะมาปะกันยังไง
มากๆ
ก็ไม่เป็นไรเลยเป็นดาราก็จ้างคนอื่นเขาทำเด็
เฮ้ยจ้างไม่ได้จะบ้าแล้วนี่แหม
ไม่ได้สิมันต้องแบบเอ้ยพัฒนาเพราะวันหนึ่งน้องก็ไม่ได้อยู่หน้ากล้องตลอดก็ต้องไปทำงานเบื้องหลังไงเธอ
อ๋ออ๋อเหรอเหรอเขาจ้างไม่ได้เหรอใช่หลายคนเขาก็จ้างกันนะ
เออ ไม่มี
เออ
เอาไม่มีนะอ๋อไม่แต่หนูนาน่ารักหนูนาน่ารักจะ
ไม่มี ทำไง อ่ะ
นี่
บอกว่า
ถูกถูก
เขาเขียนว่าพี่เจ้าแหม่มสุขสันต์วันเกิดครบรอบสิบสองปีคือนายเอ็นไม่ใช่ฉันนะฮะ
ไม่ใช่จะบ้าแล้วเจ๊แหม่มอายุสิบสองปี หน้าไปขนาดนี้แล้ว
บ้า
ไปฟังเสียงน้องหนูนาละกันสำหรับผลงานนะฮะก็ต้องอย่างที่บอกว่าตอนนี้งานค่อนข้างเยอะการเรียนก็กระทบอยู่เหมือนกันแต่ว่าเธอก็ต้องแบ่งจนสามารถที่จะต้องส่งงานคุณครูให้ได้แหละ
เยอะ ครับ
ฮะ
อ่ะ
ทำอาชีพนี้ก็เป็นนักแสดงใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนที่เราไปเรียนเนี่ยเราลองเปลี่ยนไปทำเขียนบทละคร มันก็จะยากมันต้องคิดอีกแง่มุมหนึ่งเราไม่ได้คิดแค่ตัวละครตัวนี้ตัวเดียวเราต้องคิดแบบคิดเผื่อทั้งเรื่องคิดคิดแทนทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
ยากไหมคะสำหรับเรา
ยากค่ะยากยากยากกว่าแสดงเยอะเลยค่ะ
อ๋อแน่นอน
ทักษะมันไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือน
ใช่ แต่น้องก็บอกว่าโชคดีว่ามีทีมงานซึ่งน้องเคยร่วมงานกับคนเก่งๆเยอะ
อืม
ก็อาจจะเป็น coaching หรือว่าเป็นพี่เลี้ยงที่ดีในเรื่องของการเขียนบทได้ดีมาก
คือบางที
ก็เวลาไปเวลาไปแสดงไงก็ไม่เป็นไรก็ไปรับหน้าที่แสดงแต่ว่า
เออ
อืม
ก็ไปเจอคนเขียนบทตามกองก็จะไปถามไง
ใช่
อืมอืม
ว่าจะทำยังไงเวลาเขียนเรื่องเขียนนู่นเขียนนี่อ่ะ
ถูกบางทีเนี่ยตัวเองเนี่ยอาจจะอ่านบทของตัวเองเวลาแสดงใช่ไหมแต่คราวนี้ถ้าเกิดจะต้องมีสอบวิชาเขียนบทหรือทำรายงานอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องอ่านบทให้มันลึกมากกว่าเดิม
อ่ะ อืมอืม จริงๆน้องหนูนาควรจะชวนบอมธนินกับน้องลิเชียไปด้วยไปคุยกับคนเขียนบทจะได้เข้าใจมากขึ้นเวลาแสดงไง
นะครับ
อะไรเนี่ย
อ๋อหมายถึงว่าพาสองคนนั้นไปพัฒนาด้วย
เออเขาจะได้เก่งขึ้นไงหนูนาเขาเป็นคนเล่นละครเก่งมากเนี่ยเป็นเพราะว่าหนึ่งคือเขาเข้าใจเรื่องบทไง
อ๋ อ
วันนี้วันที่หนึ่งกันยาแหม่มร้ายขึ้นเยอะ
เออ
ไม่ได้ร้ายอะไรเลยก็แนะนำไง
ไม่ได้ฉันก็พูดตรงๆไง
แหม่ตั้งแต่เมื่อคืนออกวูดดี้เปิดตัวปัวเนี่ยร้ายขึ้นเยอะ
เออ
ไม่ใช่ผัวว่าที่เฉยๆ
แล้ว ว่าที่ใช่ไหม
เออ
ร้องไห้ด้วยอ่ะ
แหมดูเปล่า
สวยอ่ะไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูถ้าดูจะมายืนตรงนี้ไหมล่ะเมื่อคืนตั้งห้า
ผมดูใน
นี่
ทุ่ม
ดู
ร้องไห้ด้วย
ดูในเฟ
ได้ดูไหม
น้ำตา
ซบุ๊กเนี่ยเต็ม เฟซบุ๊ก feed กันโอ้เจ๊แหม่ม
โอ
เจ๊แหม่ม
้
ร้องไห้
น้ำตาท่วมจออย่างนี้แหละก็คนไม่เคยมีมันก็อย่างนี้แหละ
แม่แต่ฉันไม่ได้แสดงนะฉันเล่นจริงๆจากความรู้สึกนะ
เคย แต่ความรู้สึกนะแต่งเมื่อไหร่อ่ะ
อืมฮะ
แต่งเมื่อไหร่
พฤษภาอาจจะแต่งเร็วกว่านี้ก็ได้เหรอ
เหรอแต่งเลย
เจ๊รีบแต่งเถอะเพราะเจ๊เหี่ยวลงทุกวันแล้วอะ
อย่ามาสวยจะตาย
เดี๋ยวผู้ชายเขาเปลี่ยนใจขึ้นมาจะยุ่งนะ
เขาไม่เปลี่ยนฉันมัดแล้วฉันมัดแล้ว
อย่ามาไม่เปลี่ยนสิเมื่อวานวันเสาร์ยังมากอดฉันอยู่เลยผู้ชายของเจ๊แหม่มอะ
มันแล้วนะ อ่ะเห็นไหมล่ะ
พี่บอยน่ารักน่ากอดบอกถ้าเธอชอบฉันจริงๆอะก็ไปเลิกกับอีแก่แล้วมารักฉัน
คุณผู้ชมนางร้ายมากเลยอ่ะร้ายมากเลยสองคนนี้ไม่ไหวแล้ว
นี่แต่คู่นี้ดีกว่าของคู่นี้เนี่ยเขาใส่จริงปันปันกับน้องมาร์ชนะก็อยู่กวนฮอร์โมนมาด้วยกันเนี่ยคือก่อนหน้านี้ในโบราณกาลเนี่ยมันก็มีข่าวออกมาว่าปันปันเนี่ยกับน้องมาร์ชเนี่ยเคยคบเคยกิ๊กกันผู้ชายก็เคยออกมาพูดเสมือนหนึ่งว่าก็เออก็ม
เออ
ก็น้องมาร์สเอาเอาตรงๆน้องมาร์สนะฮะสุดที่รักของฉันอีกคนนึงที่อยู่ในคอลเลกชันของฉันเนี่ยน้องมาร์สคน
ี
อ่า
นี้
อ่า
ก็เคยออกมาเปิดตัวยอมรับก่อนฝ่าย
อืม
เออ
เดียวแล้วก็หงายเงิบไปเพราะฝ่ายหญิงเขาบอกว่าไม่ไม่ไม่เคยเป็นแฟน
อ่า นี่ไง
เออ
แต่น้องมาร์สบอกว่าเคยเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้พอครั้งที่สองเนี่ยคนเห็นทั้งคู่ควงกันไปที่สยาม
อุ้ย
อืม
ก็เลยเป็นประเด็นว่าสรุปแล้วกลับมา return หรือเปล่าน้องมาร์สเขาบอกว่า ไม่ <coughs> ขอตอบเรื่องนี้ค่ะ
มาร์ทไม่พูดแล้วเพราะตอนนั้นเคยพูดแล้วหงายเงิบปที
เออ ไม่พูด
เออมันเงือบไปไงก็เลยคราวนี้ก็เลยสงบปากสงบคำแล้วเมื่อวานเราก็เลยไปเจอน้องปันปันฝ่ายหญิงปันปันก็พูดเรื่องนี้
ไงคุณ
เออปันปันก็บอกว่าถามว่าตัวเองอ่ะมีแฟนไหมคือแอบแบบโยนคำถามไปว่ายังกลับมาคบกัน
อ่า
return หรือเปล่าปันปันก็ยืนชัดเจนว่าไม่มีแฟนตอนนี้เพราะว่าพ่อเนี่ยหวงและห่วงมาก
เออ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  โอ
เอ้
ยแหมนะคุณพ่อหวงแบบนี้ไม่มีแฟนมันอาจจะคุยกิ๊กกักกิ๊กกักอะไรอย่างงี้มีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเดี๋ยวต้องไปฟังปันปันเขาพูดนะโดยเฉพาะเรื่องมาร์ทเนี่ย
อ อืม
หนูเคยมากับเขามาสองรอบใช่ค่ะรอบนึงก็มาซื้อของรอบนึงคือว่าตรงกันก็เลยออกมาด้วยกัน ไม่มีการกลับมาคบกันค่ะใช่ก็คือใช่กลับมาสนิทกันค่ะเขาก็มาถามเขาก็บอกว่าเออเนี่ยวันนี้โดนเรื่องมันปันนะอะไรเงี้ยมันบอกเออมันก็โดนเหมือนกันไม่มีอะไรก็ถามว่าห่วงไหมก็ห่วงอยู่แล้วอะค่ะคือถ้าเกิดว่าสมมติแบบมีแฟนหรือมีใครมาแบบปกติตอนนี้ก็คือสมมติมีคนเข้ามาจีบก็คือผ่านๆไปยังไม่ได้จริงจังแต่ว่าถ้าเกิดว่าจริงจังกับใครพ่อก็จะต้องแบบยื่นมือเข้ามาดู
เราเข้าใจน้องมาร์ชเราเข้าใจมากเลยครั้งนี้ครั้งที่สองเนี่ยนักข่าวไปถามก็คงไม่ตอบเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าครั้งแรกน่ะหงายเงิบไปเสียหลักนะฮะ
เออ อืมแต่เมื่อกี้ปันปันก็หลุดมานะไม่มีการกลับมาคบกันค่ะ
ก็แปลว่าเคยมีการคบกันสิ
แหมคุณน่ะไม่รู้อะไรเจ๊แหม่มรู้ไหมผมกับปันปันน่ะ
ฮะ
<laughs> เคยเคย
ผมผมผมก็มาร์ทดีกว่ายังน่าเชื่อกว่าปันปันฉันไม่เชื่อหรอก
ไม่ <laughs> ผมกับปันปันน่ะเคยควงกันไปที่เกาหลีปูซานกันมาแล้ว
อ๋อเหรอ
แต่ไม่มีใครมาโฟกัสผมจริงๆไม่
เขาเขาไปเขาไป
ฮะ
ใครจะโฟกัสล่ะเขารู้ว่าไปกับพ่อ
โฟกัสนะ ฉันว่าเขาเลือกโฟกัสเธอก็ผิดแล้วล่ะ
ไม่ไปกับแม่ไปทำงาน
อ๋
ไปเทศกาลหนังปู
อ
ไม
ซาน
อื่ ม
เต้นอายุเธอน้อยกว่าพ่อเขานี่
โธ่คุณก็
อ่ะ มาที่อีกเรื่องหนึ่งดีกว่านะฮะ
เรื่องพ่อใช่ไหม
คือเรื่องพ่อต้องบอกว่าพ่อคนนี้เก่งมากเคยทำคลิปนะฮะแล้วแชร์ใน YouTube ปรากฏว่าคนเข้าไปดูกันมหาศาลทั้งโลกพ่อเป็นคนที่ทำงานอยู่ในบริษัทเอฟเฟกต์ชื่อดังของโลกทำงานอยู่ในฮอลลีวูด
นี่นี่นี่เห็นไงล่ะ
แล้วก็เอาลูกตัวเองเนี่ยมาถ่ายตัดต่อสลับนี่นั่นโน่นออกไปล่าสุดมีคลิปออกมาแล้วเป็นคลิปอันที่
เฮ้ย
อุ้ยตาย
อะไรเนี่ย
สองค่ะ เป็นไง
อะไรอ่ะเขาเอาลูกมาเล่นหนังแอคชั่นเหรอ
เออเธอดูสิทำได้ป่ะล่ะ
เออ
ที่สำคัญก็คือว่าหนังที่คุณเห็นเนี่ยนะฮะจะเป็นหนังที่มาจากทั้งเกมด้วยแล้วก็ซูเปอร์ฮีโร่ด้วยนะฮะ
อ๋อ
คือต้องบอกก่อนว่าอันนี้ตัวละครจากเกมของ Nintendo เอ
ไอ้มาริโอเออเออ
คุณพ่อเนี่ยนะฮะ
อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อย่าเลียนแบบนะคุณเขาไม่ให้เด็กเออ
เป็นคุณ ไม่ใช่ภาพเจ๊กเป็นภาพกราฟิกคุณพ่อเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่คอมพิวเตอร์กราฟิก After Effects ของค่ายยักษ์ใหญ่ DreamWorks เพ่ราะฉะนั้นก็เลยมีความสามารถเพราะฉะนั้นงานที่ตัวเองทำอยู่เนี่ยก็
ใช
ทำให้คนมีความสุขกับการเห็นอะไรที่มันเหนือจินตนาการถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยจะว่าเห่อลูกเป็นคุณพ่อเห่อลูกก็ได้ลูกก็ น่ารักก็เลยเอามาทำเป็นหนังช็อตสั้นๆดูสิทำนู่นทำนี่ลูกกระโดดลงไปอย่างเงี้ยลาวาถลาย
ลาวา
ลาวาไหลออกมา
ทะลักออกมาเห็นไหม
เออเออ
ไม่ได้เล่นจริงนะฮะอันนี้เป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกทั้งหมด
ใช่ค่ะก็
เฮ้ยเฮ้ยจรวดมันขึ้นทะลุออกมา
อ๋อ
ฉันอยากเล่นมากเลยคือพ่อเก่งมากเลยนะฮะแต่อันนี้ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆหนูๆว่าอย่าไปทำเลียนแบบนะฮะเพราะว่า
อ่า เออ
นั่นไงโอ้
หนึ่งคือเขาก็เล่นไปตามตามเด็กกันแหละแต่ว่าพ่อเนี่ยด้วยความที่เป็นคนช่าง
อ่ะ
นี่นี่นี่ไงนี่ไง
create เออ
นี่เป็นไงอ่าเป็นสไปเดอร์แมนนะ
อ่ายิงลำแสงเข้าไปเป็นไงแมงมุม เอ อเห็นไหมล่ะเฮ้ยถ้ามีพ่อแบบนี้ก็เจ๋งดีเหมือนกันนะ
น่ารักดีเนาะเออ
ดู
เออ
เออ
เด็กยิงปุ้งเลย
เห็นบอกว่าตอนนี้ทั้งลูกและทั้งพ่อเนี่ยนะฮะก็เนื้อหอมถูกดึงตัวไปเล่นหนังโฆษณาเรียบร้อยละ
เออ โอ้โหแหมถ้าคุณพ่อเจ๋งขนาดนี้เนี่ยนะแต่อันนี้ยัง
โอเค นี่สปายคิด
เออเห็นไหมทำไมดำลงไปในน้ำเหรอ
เขาก็เลียนแบบช็อตดังๆของหนังด้วยไง
เออจริงๆเพราะเด็กน้องๆหนูๆที่ดูอยู่ตอนเช้าก่อนไปโรงเรียนเนี่ยไม่ใช่ไปบอกไปบังคับคุณพ่อบอกคุณพ่อทำอย่างนี้ให้หนูค
ไมุ่ได้
ณพ่อเขาได้ไปเรียนเอฟเฟกต์ขนาดนี้
เออโดยเฉพาะไอฉากปีนตึกนี่ไม่ได้เลยนะอันตรายนะลูกห้ามทำเด็ดขาดนะ
โอ้เมื่อกี้เห็นแล้วตกใจเลยนะเหมือนจริงมาก
ตกใจจริง
อืมอืม
เหมือนเนียนมากจริงเลยนะครับนะ
อ๋ออย่างอันนี้ยังดูเป็นหนังไงเธอ
เออเออเออ
ใช่ไหมแต่ฉากเมื่อกี้เนี่ยแต่ไอ้สไปเดอร์แมนฉากสไปเดอร์แมนน่ารักใช่นะ
น่ารักน่ารัก
ขอดูอีกทีซิเด็กไต่ไต่บันไดเมื่อกี้
เออเด็กไต่ไต่ตึกอะไต่ตึก
ไต่ตึกขอดูเด็กไต่ตึกอีกทีทีมงานฮะ
เออจะได้ อ่าจะได้ย้ำให้ดูนะก็คืออันนี้จริงๆ คุณพ่อทุกคนก็มีความสามารถแตกต่างกันไป คุณพ่อทุกคนก็เป็นฮีโร่ในแบบของตัวเองนี่นะฮะดูนะนี่เป็นไงฉากนี้นะครับ
ใช่
นี่ไงนี่ไง
นั่งอยู่ในรถเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
อันนี้เป็นภาพเอฟเฟกต์นะน้องๆหนูๆไม่ได้ไปปีนกันจริงๆนะมันเนียนมากเลยอะ
อันนี้ฉันเดาว่าเป็นไอ้ระเขาเรียกอะไรในบ้านอ่ะ
ขอบ
นางปีนขอบเตียง
เออขอบเตียง
เตียง
ขอบ
เออ
พ่อพ่อให้เตียง
เตียงที่มีลูกกรงอ่ะ
เออเออ
ขอบเตียงเปขอบเตียงแล้วเอามาตัดต่อแล้วดูซิเป็นแบบโอ้โหเห็นไหมนี่หนังเรื่องอะไรนะเธอ
เออ โอ้โหดูสิ
นี่พ่อไม่ต้องทำงานเลยนั่งตัดตอนลูกหนังของลูก
บ้าตอนนี้คุณพ่อโดนไล่ออกเรียบร้อยแล้ว
โดนไล่ออกไปแล้วทำหนังตัวเองไม่เสร็จนะมาทำหนังให้ลูก
เอ อ ชีวิตนะ
เมาไม่จริงเขาก็เอาเวลาว่างๆมาทำเอาช็อปที่แบบอยู่ในหนังมาทำ
ใช่ฮะ
อ่ะช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมทุกวันจันทร์แบบนี้ก็ต้องอิจฉาพัตโตะจริงๆไปเติมความสดชื่นให้ตัวเองตลอดเวลาไม่รู้วันนี้จะพาไปเที่ยวไหนเดี๋ยวหลังโฆษณานะมาติดตามกันนะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเจ๊แหม่มใช้เครื่องสำอางยี่ห้ออะไรครับสวย
อะไร
อ๋อใช้ดี
ขึ้นเยอะเลย
เจ เอ็ม by ดี เจ เจแมมนะคะตอนนี้เปิดให้ pre-order สั่งได้แล้วค่ะ
อันนั้นไม่ใช่เครื่องสำอาง
อ๋อเหรอเหรอ
แพงไหมอะ
ฮะหกร้อยห้าสิบบาทถูกมากเลยโอ้
แพงไหม เหรอจริงเหรอ
นางใช้เครื่องสำอางของพี่จิ๊กอะ
อะอะไรไอ้ไม่ใช่พี่ติ๊กเขาแต่งหน้าศพ
อันนั้นใช้สำหรับแต่งหน้า
อ๋อเหรอช่วงหน้ากลับมาเจอพัตโตฮะ
ตกมันส์บันเทิง